เปิดไหนหน่อยตรงกลางอ่ะ มันตลกอ่ะ เวิร์กช็อปเหรอคะใช่ นี่คือหน้าสด หน้าสด หน้าฟิลเตอร์หน้าสด หน้าฟิลเตอร์ไม่แตกต่างเลย วันนี้ฉันมีแขกรับเชิญ ถ้าถึง ห้าร้อย จะเบิกตัวแขกรับเชิญ ตอนไม่ถึงลดลงเรื่อยๆ กำลังลุ้นว่าใคร เอาไว้ถึงห้าร้อยก่อนเอาดีๆ มันลดลงเรื่อยๆเนี่ย แขกรับเชิญคือฉันเองไม่ใช่ เอาละใกล้ถึงละ ใกล้ถึงแล้ว ลดลงอีกแล้ว Why you alone พี่ เอ้าถึงแล้ว โอ้ยเขามัดผมสุดๆเอาปิด
สวัสดีครับทุกคน
ถึงแล้ว
ร้าน
สวัสดีครับ ดูไลฟ์อยู่ถึงห้าร้อยคนแล้ว
โอ้ยน้องนัดเกณฑ์มากี่คน
อ๋อนะไม่นะไม่เกณฑ์คนครับ แต่ว่านะนะดูเห็นพี่ก้าแบบเรียกทุกคนแบบเดียวทุกคนก็แบบเข้ามาเร็วมาก <laughs> ทุกคนเก่งมาก
มาแล้วสวัสดีครับพี่แม็กหนึ่งห้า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 หนึ่ง
แต่พี่แม็กใบหวยแล้ว
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ครับ
น้องนัท
ครับพี่แม็ก
ป๊าปาน้องเดซี่
อุ๊ย หล่อมากนี่ชมพี่แม็กใช่ไหมครับ
เอาไม่คิดว่าเป็นฉันบ้างเหรอ
ชมพิก้า
ไม่ใช่พี่กาต้อง perfect มากพี่กา พี่กาพอพี่กาทั้งหล่อสวยเก่งครับ
โอ้โห
นี่ พี่แม็กพี่แม็กชกอยู่ค่ายไหนครับอ๋อ
<laughs>
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่ครับผมเดี๋ยวใกล้ใกล้ได้แข่งละ อุ้ยมีคนมีคนแบบว่าเขาเรียกอะไรแตกแตนกับทรงผมของพี่แม็กนะครับพี่แม็กกล้าใจมาก
แตกแตนคือแปลว่าอะไรอ่ะ
แม่แบบว่าพี่แม็กผูกจุกน่ารักมากอะพี่แม็กมัดจุกเหมือนเอาใจหนูไปเลยใช่
คือฮาไหมคือฮา
อืม
คือฮา นั่นใช้คำผิด ชมเลิศเกิน <laughs> หมายถึงนัทใช่ไหมครับ พี่แม็ก
ทำไมทำไมแม็กเหมือนนักมวยเหรอ
<laughs>
แม็กเหมือนนักมวยเหรอ
ถ้านัทอะนัทคิดว่าพี่แม็กเหมือนซามูไรแต่ทุกคนบอกเหมือนนักมวยครับ
ซามูไรเบอร์เกอร์หมูเนี่ย
มันก็หมูด้วยเหรอ
อืม
คิดถึงน้องนัทมากเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยคิดถึง
ใครๆก็คิดถึง
คิดถึงน้องนัทเหรออยู่นี่ไง
เอ้ยอะไร
ข้างๆนี่ไง
อ๋อไม่ได้มามั้ง
นี่คนเดียว
ไม่ได้มามั้ง
อุ้ย
<laughs> พี่ก้าด้วย
อืม
ฉันไม่ได้มามั้ง
อืมอืม
อยาก
ไหนไหนฮะนี่ไงครูก้ากับพี่แม็กเหมือนแฝดเลยงับ <laughs> เหมือนอยู่นะทุกคนดูนี่พอใส่ฟิลเตอร์แล้วเหมือนเลย
ฟิลเตอร์เบามากอันเนี้ย
แล้ว นี่ เอ้ย
ฟิลเตอร์เบามาก
นี่ใช่เมื่อกี้เห็นพี่ก้าเทียบ
มันจุกแล้วเหมือนมีพระอาทิตย์ดวงที่สองเลย
เป็นไงบ้างเวิร์กช็อป
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้าย
เย่
ของการเวิร์กช็อป
สนุกมากครับผม
ก็รู้สึกรู้สึกว่า
อืม
รู้สึก พร้อม เกือบจะพร้อมที่สุดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกพอเราเริ่มรู้สึกพร้อมก็มีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าดื้อเฮียต้องออกมาสนุกแน่ๆเลยครับนี
ใช่ครับ
่
นี่เขาบอกกูกล้าลงมัดจุก
ผม
ใช่
ไม่ได้นะหัวเธอนะ
เอ้ย
นี่ นี่ว่าแม็กปะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ฉันไง
ใช่บอกเลยว่าตอนนี้เรียกได้ว่าพร้อมแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวก ถึงถึงถึงไหมครับพี่ก้า
พูดแล้วก็ไม่มั่นใจ
ต้องถามพี่อา
ไม่ เรียกว่า
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
เอา
ก็คือตอนนี้ก็คือถึงในขั้นที่พยายามทำให้ ทำให้มันซีนแต่ละซีนละเอียดขึ้น
ครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความความเข้าใจตัวละครหรือว่าการพัฒนาตัวละครให้ ให้พัฒนาขึ้นตามหลักของดื้อเฮียก็คือก็คือผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้ก็คือทำให้ซีนทุกซีนละเอียดขึ้นหา choice ในการเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็ทำการบ้านกันแบบ
อืม
สุดๆไปเลย
ใช่ยิ่งกว่าตอนเรียนมหาลัยอีก
ใช่ครับ เราจริง <laughs> ตั้งใจกว่าที่เรียนทุกวันนี้ครับผมก็เพื่อดื้อเฮียนะครับ
ครับ
อืม
ในการแบบเสาะหาข้อมูลกันเราแบบเราสนิทกับพี่ Google สนิทกับ เอ่อพี่วิทยากรหลายคนไปละตอนเนี้ย สนิทกับหมอไปละ
ความจำเสื่อมต้องเป็นยังไง
อ่า ใช่เพราะว่า
<laughs> สนิทกับหมอไปละ
ในเรื่องในเรื่องของเราก็จะมีพี่ๆทีมแพทย์มาให้คำปรึกษาด้วยครับซึ่งพี่กาก็คอยปรึกษากับพี่ๆเขาตลอดเลย
อืม
รับรองว่าพวกเรา มีข้อมูลแบบดีๆในการทำเยอะแน่นอนครับผม
ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแหละแล้วก็เราก็ยังการันตีไม่ได้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนว่ามันจะดีแบบดีหรือไม่ดียังไงแต่เราจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ละ
อื ม
Yes
แล้วก็ยังพัฒนากันอยู่ทุกวันถึงเวลาจะเหลือน้อยเราก็
ใช่ ถึงเราถ่ายไปแล้วก็จะ
แล้วก็กลับมาเวิร์กช็อปด้วย
พัฒนาไปด้วย
ก็จะ
ใช่ครับ
ใช่ เย้
เอ๊ะ
สู้ๆครับ ทุกคน
ครับหรือว่าอากาศเอ้ยโอกาสมาแล้วเราต้อง คว้าไว้เต็มที่ครับผมนี่ ต้องคว้าไว้
ควายไว้แล้ว
ใช่
ขวามืออ่ะงงไปหมดละ
เอ๊ะ
งง
อ่ะแบ่งให้
ไม่ต้องมาแบ่งหรอก
<laughs> ไม่แบ่งไม่แบ่ง
ตอนนี้เหมือนแบบสงสาร
นี่พี่แม็กคะขอร้องอย่าหล่อมากเกินไปใจหนูรับไม่ไหว <laughs> อืม
เออเออ
หล่ออะไรขนาดนั้นนะครับ
อะไรอ่ะภูมิใจอะไรอ่ะภูมิใจอะไรอ่ะเขาชมแม็ก
ไม่ก็แบบ
ภูมิใจอะไรก่อน
พี่แม็กหล่อแบบหล่อไง หล่อขนาดนี้เลย
ชมแม็กแล้วนั้นก็ภูมิใจไงชมน้องนัทนั้นก็ภูมิใจ
อ๋อแบบ เออ คุกก้าเวิร์กช็อปน้ำเสือไหมคะ ว้า
กลัวจะ กลัวจะไม่รอดเสือสิ
อืม
น่าจะมีเสือที่แบบว่าทำตามคำสั่งบ้างนะ
อืม
ทำเหมือนคนอย่างเงี้ย
อืม จริงเสือนี่คือแบบ
ตอนเนี้ยก่อนโค้ชเสือโค้ชหมาน้องก่อน โค้ชหมาน้องให้ได้ก่อน
ยากอยู่นะ
บอกเลยว่า
ถ่ายอะไรกับสัตว์เนี่ยยากยากมากเลย
แล้ว direction มาน้องก็คือแบบซับซ้อนด้วยนะครับผม มาน้องก็คือเหมือนเป็นคนอีกคนหนึ่ง
ใช่
ให้ถึงนะจิ้มแก้มให้ดูหน่อย
บทเยอะมาก จิ้มแก้มคนห้าร้อย
เนี่ยเหรอ
โอ้ย เอาเราเราลองดิเพื่อเราได้สองร้อยสิบไหม
อืม เฮ้ย
ฮะอุ้ย
เพื่อ
พี่แม็กฝาก
สองข้างเลยพันหนึ่งอ๋อ
ไม่เนี่ยเราจิ้มน้องไงเนี่ยเออ
นี่นี่ขอด้วยจิ้มเผื่อหน่อยห้าทีกำลัง <laughs> สองพันห้า
<laughs>
พี่ขอพื้นที่ให้พี่ก้าหน่อยค่ะอ้าวพี่ก้าพี่ก้าไปหลบไม่ไม่มุมนั้นน่ะ <laughs> ทุกคนให้อภัยแล้วครับนี่ อืม
นี่เฮียอี้หรือพี่ไทยคะตอนนี้เป็นเฮียอี้ก่อนเดี๋ยวจะให้เป็นพี่ไทยหลังจากนี้
ได้ครับ
อ่า อืม
คุณแม็กหล่อมากค่ะโอ้
ขอบคุณครับ
มีชุดให้หมาน้องไหมคะ
อืม
อืมเขารู้ละ
รู้ได้ไง
<laughs> เขารู้แล้วว่ามันทำขนาดเนี้ย
อ๋อรู้ได้ไงรู้ว่าแต่แต่เขาเดาไม่ออกหรอก
อืม อืม
ว่าเป็นชุดเดียวล่า
เฮ้ยมีมีคนเกาหลีคุยกับพี่ก้าด้วยคุณพี่ก้า
안녕 하세 요
อุ้ย
เจ๊
เน่
มีใครอ่านเกาหลีออกมั้งครับฝากแปลให้หน่อยนะครับ
คูก้ามิตา
คิมิเซะ
คูก้าเยโปโย อืม
อายุอิมิตา
ฮะ
Can you sing me a song? <laughs>
แววตาดูกดนะเรา
เอาไม่เป็นแฟนคลับไม่โกรธ
แฟนคลับไอยูเหรอ
ชะชะครับ
แฟนคลับพี่ก้า
แฟนคลับอายุแหละ <laughs> หลอก พี่พี่จากกลัวมาไลฟ์ด้วยเหรอคะเฮ้ย
พี่จะก้มอะไร
ไปนะครับ
พี่กลัว
อ๋อ
พี่จะก้มอะไรด้วย
อ๋อใช่ใช่ครับคิดถึงพี่ก้าก็เลยมาหาหน่อย
พี่แม็กจะไปต่อย Ten Fight Ten ไหมเธอมันถ้าแม็กจะต่อย
อ๋อ
Ten Fight Ten เราจะเกิดมุกนี้ขึ้นตื้อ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  เหนื่อยไง
แหม
เออจะเหนื่อย
อ๋อ
จะเหนื่อย
เราอายุเยอะแล้วไม่ไหว
เฮ้ยเราอย่าไปพูดอย่างนั้น
นี่มีคนถามปั๊บ <laughs> เกรงใจด้วยนะครับ
พูดแล้วเกรงใจฉันด้วย
นี่ อืม
เบบอยู่ทองละเมืองทอง ใคร
เบฟ
เวิร์กช็อปว่าย่า
อื ม
When will see ป๊าป๊าแม็กวิสเดซี่
ป๊าป๊าแม็กวิสเดซี่อ่า
เอาละ
ป๊าป๊าแม็กซ์
ซูน
อายา
อ่าพูดแล้วนะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวต้องหาจังหวะพาน้องมาอ้อนป๊าป๊าแม็กหน่อยครับ
หรือว่าพาป๊าป๊าไปอ้อนน้องดี
เอ้ย
นี่ได้นะครับแต่ <laughs> วันไหนเผื่อแบบว่า
โอ้ เราอยากให้ไปนะ เราอยากให้ไปอยู่
มัน กำลังแบบหาเพื่อนออกกำลังกายครับช่วงนี้ชวนพี่แม็กเล่นเลย อืม
อยากบีบอะไรเจ้าเด็ก บีบหู
มีผม
บีบเสื้อ
โอเคพันห้า
โอ้ยแพงนะ
<laughs> เอ้ย
ที่ค่าตัวแพงอยู่
อืม อุ้ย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 คุณปาร์คอารมณ์กิติร่วมเข้าร่วมสวัสดีนะครับพี่ปาร์คอืม ครูเก่งไม่อยู่วันนี้ครูก้าคู่กับใครคะอุ้ยอุ้ยครูไม่อยู่
เอาละ
เก่งกล้าสามารถ
เอาคู่ คู่คุยอยู่ไหนครับ
ใครโอ้ยคู่เก่งแล้วเหรอนี่ต้องคู่เก่งแล้ว
<laughs> นี่
หลาย
หันมาหัน
เต็ม
หลายคู่เลย
มาให้กล้องรับด้วยครับเมื่อกี้เล่นกล้องไม่รับเลย
หน้าฟิลเตอร์หลุด
<laughs> อืม ปัปปะแป๊กกี้
น้องนัดเลิก น่ารัก
พี่แม็กมีคนเสนอพี่แม็กหนึ่งพันบาทด้วยสนใจปะ
จิ้มแก้มเหรอ
ไม่ไม่ง่ายกว่านั้นอีก
อะไรครับ
แค่ยิ้มค้างไว้ห้านาทีเอง
โอ้โหห้านาที
อ่า
หนึ่ง <laughs> หนึ่งพันบาท
เลยเหรอ ห้านาทีเลยเหรอ
ขอน้ำมาหยอดเหงือกหนะครับ
โอ้โห
นาทีละสองร้อยเลยนะ
ฮะ
แต่ก็ยอมนะ
เฮ้ย
เออ
อืม ขอทางผมน้ำพุ <laughs> วาย
เท่มากมัดผมอ่ะ
อืม
นัดเท่ไหมแม็กเท่ไหมนัด มัดผมแล้วเท่ไหม
ถูกครับ
ตอบดีๆนะครับ
อ่ะ
เท่ไหม
ท่อ <laughs> เท่เท่เท่ อืม
เวิร์กช็อปถึงตอนไหนกันก็จะเลิกแล้ว อันนี้ก็คือมาแบบ
ผ่อนคลายหน่อย
ผ่อนคลาย เพราะว่า
เครียด
เราไม่รู้เลยว่ามันผ่านไปสามชั่วโมงแล้ว
มีคนบอกว่าครูเก่งกล้าต้องถึงหูพี่โชคแล้ว <laughs> นี่นี่ทุกคน ขอรวมแจงรวมใจกันทั้ง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนนี้นะครับผม รวมกัน add mention พี่ทอมมี่ไปเลยนะครับผม แล้วก็บอกว่าครูก้ามีพี่เก่งแล้ว
ได้
บอกว่าครูก้ามีคนใหม่แล้วนี่ mention ได้เลยนะครับผมอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยพี่ก้าไลฟ์ทุกทีแบตจะหมดทุกทีเลยนะครับผม
เจอพี่ก้าไม่เคยแบตแบตขาวอะแบตแดงตลอด
จริง
ก็มาทำงานตลอด
เวลา แล้ว
iPad ก็แดงโทรศัพท์ก็แดง น้ำมันรถมีไหมเนี่ย
นี่
มีอยู่นะ
อ๋อมีโอเค
น้ำมันรถก็แดง
บางทีก็แดง
อุ้ย
อุ้ยคุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณ Net Siraphop
ศิริภพไหนลอง
อายองยองเซโย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณคุณเน็ตมาไหมอันยองไหม
สวัสดีครับโบร
อีกข้ามอีกข้ามโลกเขาจะมาเจอเรานะ
โอป้าโอป้าเขาจะมา안녕하세요เราไม่หนา
อ้าว
ครับ
안녕하세 요 ไม่มีแสงเลย
โอป้า โอป้า โอป้า
โอป้า
안녕하세 요
โอป้า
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 네
เอา
อโยเซโย
나훈넷입 니다
ต้นจ้า
ไม่คือตอนนี้ไม่มีแสง
ต้นจ้า
โอ้โห
네
ทีผมว่าว้าวโอป้า
โล อันยอง
น้องเท
ไม่ได้คันเดียวอ่ะ
โอ้โห เท่มากครับ
เด
โอ้ย
อ๋อ
โคเรียพี่
อ่ะ
พูดภาษาไหนโอ้คนดูเก้าพันกว่าแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเก้าพันกว่าจากสี่ร้อยเป็นเก้าพัน
โอ้
เวอร์มากพี่พี่พี่ก้านะก็น้องพี่แม็ก
ครับ
ครับ
นะ
อุ้ยอุ้ยโอ้ ไฟเปิดมานึกว่าพระเจ้าโอ้ my god โอ้
เด้ ฮัลโหล
พันทรง
ไปแล้วไปแล้วอยู่ในรถอะเดี๋ยวโดนเขาว่าครับ
อ๋อโอ้
บอกว่าอะไรอ่ะ
ใครว่า
เสียงดังเสียงดังมากพวกเราเสียง
เออว่าอะไรอ่ะ
ไม่
ดังเหรอ
น้องเจ
แสงแสงมันเยอะ
น้องเจ อยู่ไหนอ่ะ
아,저 기요.
เจมอยู่อีกคันหนึ่งต้องแบ่งคันไปเพราะว่ารถไม่พอครับผม
저, 저 기요.
อ๋อ
안 돼요. 저, 저 기 요.
โชเกโยโชเกโย
สนุกไหม
สนุกครับวันวันแรกก็คือแบบตอนนี้ก็คือเหมือนกับทำทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่าพักผ่อนครับผมกลับไปพักผ่อนแล้วครับ
응.
โอเค
โอ้
โอ
ออ้ร่ามาเลยอ่ะ
พูดอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
เวอร์มากคิดถึงทุกคนนะครับ
ยอมผม
อยากได้อะไรพิมพ์มาบอกเลยเดี๋ยวไปหาให้
โอ้
โอ้
โป้า บ้าทันมีทัน
เกลียดอ่ะ
หรอ
ขออนุญาตบล็อกได้ไหมอ่ะสามคนเลย
เฮ้ย
เก้าแม็กนะ ไปแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอา
โอเค
ครับ
ครับโอป้าสู้ๆครับ
อันยอง
ครับ
อันยอง
อันยอง ได้แค่คำเดียวนะ
โอ้ยเร็วๆคนมาคนมา
โอ้ เฮ้ยอ๋อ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 
ฟังก่อน ฟังก่อน
ครับผม
ฝากไอจีแม็กแม็กกับ natasitt ด้วยครับ
นัทนสินัทจุด N A T จุด N A T A S I T นะครับผม
Yeah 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 Don't forget to follow Max and Nat.
Yeah, thank um,
Yeah.
ฟัง ฟังซีรีส์
um we are from Domundi and we are having a series
แล้ว
ดูเฮียเร็วดูเฮีย
called Naughty Babe series ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมก็
Yeah yeah
uh, you guys please come to support us and watch.
Yes.
Yeah, I'm sure you guys will be excited and very fun.
Yeah.
Yeah.
โอ้เก็บ
Yeah.
อ่า
ไว้
อ๋ออ๋อหกพันแล้วหกพันแล้ว
No.
ฟังก็
โอเคฝากเสร็จนะ
อ่า we love Best Friend นะ Best Friend series อื
อ่า
ม
เจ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 
เนเจมส์เนเจมส์
โอเคบ๊ายบาย
เนเจมส์โก้ย ครับผมฝากดื้อเฮียด้วยนะครับทุกคนก็เฮียอี้น้องเดียวครับ แล้วก็ฝาก ไอ จี นี่ครับพี่กากาไรเดอร์ใครยังไม่ได้ฟอฟอเลยนะครับผม เพราะว่า ไอ จี นี้มีอะไรดีๆตลอดครับผม
มีอะไรดี
แล้วก็มีคนสวย
มีเซอร์ไพรส์
ตลอด
คนเก่งด้วยครับนี่
มีอะไรดีตลอดตอนนี้เราอยู่ช่วงเวิร์กช็อปเรากำลังเวิร์กช็อปใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็จะเปิดกล้องแล้วเร็วๆนี้เราจะได้ดูแล้วดื้อเฮียนะจ๊ะ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นสามพันกว่าคนเลย
เอ่อ we love King เอื้อนะ so you guys love me นะ
I'm I'm coaching คิงเอื้อว้าว I'm coaching เอื้อเลย
อ่า
acting coach I'm acting coach เป็นแฟนซีเลย
โอเยโอเยครับผมก็ครับสวัสดีแฟนๆพี่เนทีครับว้าว
ใครรู้จักแม็กนัทกดหนึ่งอะไรนะไม่เห็นคนเป็นคนกดติดตามไม่หยุดไง
อืม ไม่เห็นกดหนึ่งเห็นกดออกเดียวร้อนร้อน
คนแรงนะ
ไม่เป็นไรครับวันนี้เราอาจจะยังไม่รักกันแต่วันหน้าต้องรักกันนะครับ
เออเราจะมารัก
อืม
ฝั่งแม็กนัทไม่ได้หัวใจนะจ๊ะ
แล้ว ผมจะมาขโมยหัวใจพวกคุณเอง
ว้า
ครับผมก็เราจะเราจะส่งทุกคนก่อนเหรอครับพี่กาหรือว่า
เราเราเหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำบทให้เสร็จในนี้เพื่อที่เราจะได้เล่นพรุ่งนี้ต่อ
อืม
โอเคครับ
นะครับ
นะจ๊ะ
ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ถ้าใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้ที่ ไอ จี
แม็กแม็ก
แม็ก แม็ก
M M A X M A X ครับกับ
กับ นัท
นัท N A T dot N A T A S I T
กับ
กับ
การไรเดอร์
ครูพิกากาไรเดอร์
ที่ อยู่
K L A
นะ กดตรงนี้เลยจ้ะ
R Y D R
หรือเปล่า
กาไรเดอร์ครับ
วันหลังเอาเนเจมา
ใช่
วันหลังจะเอาเนเจมาไลฟ์
โทรก่อนเดี๋ยวให้สวัสดีเจมต่อเอาเล่น
อืม
<laughs> ไม่
กูเล่น
ครับบ๊ายบายครับ
สุดๆบ๊ายบายเอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม
อ่า
คุณละกัน
อืมสวัสดีครับ
อย่าเข้าอย่าเข้า
บ๊ายบาย see you.
บ๊ายบายครับ